เล่นกับน้องไปเลยลูกเล่นกับน้อง อ๋อเล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว เล่นกันแล้ว เล่นกันแล้ว ตัดเล็บให้แล้วเล่นกันได้แล้วเล่นกันได้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวโดนชูก้า เล่นด้วยแล้วเล็บเขายาว ได้เพื่อนใหม่แล้วได้เพื่อนใหม่แล้ว สองอื่น เล่นกับน้องเบาๆนะลูก ห้ามงับน้องแรงนะ น้องหนีแล้วน้องรำคาญน้องหนี เห็นไหมน้องหนีแล้วน่ะ น้องหนีแล้วน้องหนีไปไหนแล้วนู่นหายไปแล้วน้องหายไปแล้ว น้องหนีซองอื่นแล้ว มาหาน้องเจอป่ะวะน่ะ น้องหาย น้องหายไปไหนลูก น้องหายไปไหน น้องจิวหายไปไหนนี่นี่น้องจิวหนีหนูแล้วน้องจิวรำคาญหนูมั้งเนี่ย นี่นี่นี่ น้องจิวอยู่นี่ลูก น้องอยู่นี่ น้องอยู่นี่เห็นน้องมั้ยล่ะ หลบหลบหลบเว้ย เอาผ้าปิดมิดเลย เอาผ้าปิดตัวเองมิดเลยอ่ะน้องไปไหนลูกหาน้องดิหาน้องดิไม่ออกนี่ไงน้องเล่นซ่อนแอบกับหนูเนี่ย เนี่ยน้องอยู่เนี่ย เห็นน้องปะเนี่ย พอเห็นแม่จะเล่นกับแม่ เมื่อกี้พออยู่ในกระเป๋าก็ซ่อน อยู่ในตะกร้าก็เล่นกันสองตัว พอเห็นแม่จะเล่นกับแม่แล้วสองอื่น นี่ไงลูกมาเล่นกับน้องเลยเนี่ยน้องจะเล่นกับหนูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมโอ้น้องไล่คว้าหนูเนี่ยเล่นกับน้อง เล่นกันเล่นกันโอ้ เล่นกันเบาๆลูก ใครงับใครแรงห้ามงับน้องแรงนะ โอ้น้องยอมน้องยอมน้องเหยียบน้อง โอ้โอ้ดึงดึงดึง ดูดตีนน้องแล้ว ปกติจะดูดตีนตัวเองนี่ดูดตีนน้องแล้ว เอ้าเล่นเบาๆลูกเบาๆเบาๆน้องเจ็บ จองอื่นน้องร้องนะ น้องยอมน้องยอมอ้าวหนู